อุ้ยแต่ว่าจริงๆบิ๊กกี้เป็นคนขยันนะ
ครับ
ทำงานทุกอาชีพไม่เกี่ยงอาชีพเลยแต่ที่เหนือความคาดหมายคือเป็นเภสัชกรกรีฑา
คือวิ่งดรักนั่นเองฮะ
วิ่ง
วิ่งดรัก
เหรอ เพราะว่าได้ยินมาว่าคือก่อนหน้านี้บิ๊กกี้ไม่เคยคิดที่อยากจะมีลูกเลย ไม่อยากมีลูกที่เหมือนตัวเอง ต่อไป ว้า ได้เจ้าหมู
ไม่เป็นไร
ได้เจ้าหมูแต่วันนี้มาทำอะไรสยาม
วันนี้เรามาเป็นเด็กหยาม เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะใครที่ชิคอ่ะเขาก็จะมาเดินสยามกัน หลังๆมามีคนมาถ่าย TikTok ที่นี่เยอะ
เราจะมาหาหนุ่มชิคหนุ่มหล่อ
สายคอนเทนต์
ต้องเต้นได้ปะ
เต้นได้ดี
เอลดีปะ
เอวดี
เอลดีแค่ไหน
โอ้โหพริ้ว
แล้วอย่างเงี้ย
ได้เพลงอะไรคะพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้กำลังซ้ายขวาซ้ายเลยเมื่อกี้
เต้นอะไรคะ อันนี้คือซ้ายขวาซ้ายเหรอ
อ๋อ ซ้ายขวาซ้ายเธอโยกอยู่ในฟลอร์
ใช่ฮะซ้ายขวาซ้ายอยู่ พอ อ่ะซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนเธอหย่อใช่ปะ
โยก เต้นหยอบแปลว่าอะไร
น่าจะเป็นการเล่นวอลเลย์มั้งฮะแบบรับมาก็มีคนรับแล้วก็ต้องเซต
อ๋อเหรอ
อีกคนหนึ่งก็ต้องหย่อรออย่างงี้แล้วก็ค่อยตบอะไรแบบนี้
อ๋อโอเค เออ
แล้วทำไมถึงต้องมีลิ้นด้วยอ่ะ มันเพิ่มอรรถรสเหรอ
อ๋อ เล่นลิ้นเล่นลิ้นฮะ
อ๋อชอบเล่นลิ้น
ใช่ใช่ใช่ครับเป็นคนแบบทะเลนทะเลนนิดนึง
แต่ว่าเพิ่งเข้าวงการ TikTok ป่ะคะ หรือว่าเข้านานแล้วแล้วใครพาเข้า
ใช่ครับใช่ครับ แฟนชวนครับแฟนชวน
แฟนชื่อ
อันเน่ เป็นชื่อ
ไม่รู้ใช่ปะ
รู้สิมิ้นท์นวิน
อ่า
ขอโทษค่ะน้องซินขอโทษนะคะน้องซินเซีย
อ่าไม่ต้องพูดสิ
ไอ้อ๋อโอเคสาวคนสวยคนนั้น
อ่าครับ
เต้นทุกวันไหมลงวันละกี่ร้อยคลิป
เต้นอยู่แล้วครับปกติผมอยู่บ้านผมก็เปิดเพลงเต้นคนเดียวใช่ครับ
อ่า
คือ
แต่คลิปนี้ก็แล้วแต่น้องเขาอยากถ่ายคอนเทนต์ไหนก็จะมาชวนเรามากกว่าครับ
คือเขาชวนเราจนเราติดใจเองเลย
ใช่หลังๆเราชอบแล้วอยู่เฉยๆเราก็เปิดเพลงสนุกๆแล้วก็ชวนเขาเต้น
จริงป่ะ เห็นว่าเมื่อก่อนมีแต่คนบอกว่าบิ๊กกี้อ่ะ introvert เงียบแต่เดี๋ยวนี้คือแบบพูดเก่งกล้าแสดงออกมาขึ้นเพราะอยู่กับพี่ๆโอฮาน่าจะแบบดูเงียบๆเฮ้ยแต่พูดเก่งมากเลยนี่พูดเก่งจากรอบที่แล้วที่เจอนะ
ก็อย่างนะ <laughs> ก็อย่าง ครับนี่เก่งขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าเนี่ยฮะ
เป็นมือพายเรือพี่พลอยในตอนนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออพายได้ดีมาก เอาจริงแข่งจริงปะเนี่ย
สู้ๆนะครับ
พี่บิ๊กโอ้โห
เขาแต่งตัวเป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะ
ครับ
น่ารักไหมคะแฟนๆเฮ้ยเดี๋ยวเล็บขอดูเล็บ
อ่า อุ้ย
เฮ้ยขอดูเล็บหน่อยเฮ้ย
หน่อย เล็บสวยกว่ามึงอีกอะกว่ากูด้วย ดูดิ
อ่าเลยจีวิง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 
เฮ้ย
ทำเล็บนี้ก็เพราะแฟนหรือว่าทำอยู่แล้ว
แฟนแฟนแฟน
โอ้
เอ้
ครับเอ้
ย
ย
ย
ข้างรักเลยเปล่า
มันน่ารักอยู่แล้วเราก็อยากทำอยู่แล้ว
แต่เขาบอกว่าบิ๊กอะไม่ได้นิ่งอย่างเดียวนะเขาดื้อด้วยดื้อยังไงคะ
ก็เอาลิควิดไปบีบไว้ในตรงเก้าอี้อะไรเงี้ยแล้วไอ้เพื่อนก็ชวนมาก่อนเฮ้ยเป็นไงบ้างก็พามานั่งตึ้ม
แล้วให้เขานั่งทับ
อ๋อให้ก้นเขาเลอะ
ใช่แบบนั้น
อ๋อเป็นการแกล้งแบบน่ารักน่ารัก
แล้วก็เพื่อนก็ไม่พอใจก็ท้าต่อย
เฮ้ยต่อยกันเลยเหรอแค่เรื่องลิควิดเนี่ยนะ
ครับ ใช่ต่อยใช่
แล้วใครชนะ
เขาอะเพื่อนชนะ
โอ้ ตอนเด็กๆตัวเล็กนะ
ตัวเล็กครับผมผอม
เดี๋ยวนี้เล่นกล้ามไหมคะ
เล่นทุกวันเลยฮะ
แน่แน่มีซิกแพคยัง
วิดพื้นวันละ3 ครั้งครับวันละ3 ครั้งครับ
โอ้ยเยอะมากจริงกล้ามน่า
โอ้ย เยอะมาก
ฮึบ
จะขึ้นไว
ฮึบ ฮึบ
พอเลย
พอ
เฮ้ยแต่ว่าวันก่อนพี่อูดี้มาออกเขามาทายด้วยนะ
ครับ
ว่าวันนี้บิ๊กกี้จะเลือกใคร
อุ้ยจริงเหรอเขาทำนายล่วงหน้าเลยเหรอ
เขาทายด้วย เขาทำนายล่วงหน้าเลยเขาเดาจากนิสัย
ผมก็คิดว่า
และสเปค
มีส่วนนะมีส่วน
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะถ้ามีปาปิกอะ
เออสนับสนุนโดยอะไรเนี่ย
nobody ค่ะ no money เนี่ยตอนนี้ไม่มีตังค์แล้วขอ200ได้ไหม
ไม่มี
มีครับ
อุ้ย
ขอตังแขกเลยเหรอ
แต่ต้องนั่งไปเอาที่บ้าน
เฮ้ยร้ายก
เอ้ย
ผมเก็บวางไว้หลังตู้เย็นนะดิผมไม่ค่อยพกตังค์
าจ
พร้อมเพย์ก็ได้
นะ
ให้บอกไม่ร้ายร้ายแล้วเนี่ย
อุ้ยแต่ว่าจริงๆบิ๊กกี้เป็นคนขยันนะ
ครับ
ทำงานทุกอาชีพไม่เกี่ยงอาชีพเลยทำมาทุกงานไม่ว่าจะเป็นคัดเข้าทีมฟุตบอลใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
เป็นชีเสิร์ฟใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่แต่ที่เหนือความคาดหมายคือเป็นเภสัชกรกรีฑา
คือวิ่งดรักนั่นเองฮะ
วิ่ง
วิ่งดรัก
แบบสมัยนู้นนะเนาะผ่านไปแล้ว
ก็คือ ย้อนความเลยก็คือผมเริ่มเกเรเริ่มไม่ไปโรงเรียนเนี่ยเริ่มจะแบบซ้ำชั้นและที่บ้านเริ่มรู้เรื่องอะไรเงี้ยเราก็ต้องตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราลาออกจากโรงเรียนแล้วกันพอลาออกเสร็จปุ๊บเราทำไงอ่ะก็ต้องทำงานหาเงินนะใช่ใช่จะมานั่งนั่งนอนนอนอยู่บ้านไม่ได้นะงานที่แบบหาได้ตามห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านแบบเขามีรับสมัครพนักงานเด็กเสิร์ฟ
ไม่มีเงินนะ
ก็ไป
นู่นนี่นั่นก็ไปฮะก็เริ่มจากการแจกใบปลิวกันเลยครั้งแรกเป็นงานแรกที่สุดเนี่ยแหละเราจะมีเงินและหาเงิน
ไง
รวยรวยแน่นอน
ได้ด้วยตัวเองละ300 บาทในยุคนั้นผมถือว่า
ต่อวันเหรอฮะโอ้เยอะนะ
ต่อวันครับ ทำไปได้ประมาณ2ครับ
สองอะไร
สองอะไรสองอาทิตย์
2 ชั่วโมงฮะ
อ๋อ
แดดร้อนๆอย่างเงี้ยแหละ11 โมงจนถึงประมาณบ่ายโมงผมไม่ไหวละ
2 ชั่วโมงแล้วหมดเลย
หมดกำลังแล้วผมอะหมดใจอยากกลับบ้านเลยฮะ
โอ้ สรุปเราก็ไม่ได้เงิน300
ใช่ไม่ได้ครับ
แล้วมันเป็นที่มาที่ไปในการเป็นเภสัชได้ยังไงก่อน
ด้วยความที่สังคมละแวกบ้านแถวนั้นก็แบบชุมชนนะครับด้วยความที่เราไม่รู้ด้วยวันหนึงมันเหมือนแบบมีพี่คนนั้นโทรมาพี่คนนี้โทรมาที่เคยเจอหน้ากันเอาของให้หน่อยเอานู่นเอานี่ให้หน่อยก็กลายเป็นแบบเราทำไปโดยไม่รู้ตัว กลับมาคิดนี่เมื่อกี้คือเราเพิ่งเอาของผิดกฎหมายเนี่ยไปยื่นให้มือคนอื่นมานะผมก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่าผม
อ่า
อ่า
เลยคิดว่าเพราะว่าแล้วก็เหมือนคนแถวบ้านอะเริ่มแบบ ติดคุกไปบ้างไปอะไรไปบ้างเราก็เลยคิดว่า
เห็น ก็เลยแบบกลัวนะ
เราคงไม่ใช่ทางของเราใช่ใช่
บิ๊กกี้เนี่ยแบบคือรักครอบครัวโอฮาน่ามากรู้สึกว่ามีวันนี้ได้เพราะโอฮาน่า
ใช่ครับเต็มปากเลยว่าเพราะโอฮาน่าครับ
แต่เรายังมีเรื่องติดใจอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
ในโอฮาน่าที่มันทำให้แบบบิ๊กกี้ค้างคาใจมาตลอดจนถึงทุกวันนี้มันคือเรื่องอะไรอ่ะ
เป็นคลิปที่ไปถ่ายที่สนามเหมือนสนามรถวิบากนะแล้วเป็นให้เราเนี่ยอยู่ในล้อรถ10 ล้อใหญ่ๆอย่างนี้เลยตัวเข้าไปแล้วก็กลิ้งลงมาจากเนิน
ทีละคนเหรอ
ทีละคนนะทีละคนแล้วก็กลิ้งไปใครได้ไกลกว่าอะไรประมาณนี้ฮะพอถึงรอบผมเนี่ยผมอยู่ข้างในกลิ้งเข้าไปแล้วพอจังหวะยางมันจะล้มเนี่ยเหมือนพี่ดิวพยายามจะมาประค หรือมารับแล้วยางมันหล่นทับตรงหน้าแข้งเนี่ยปั๊บ
โอ้โห
ขาหักเลย
ขาหักเลยเหรอ
หักเลยเหรอ
ใช่ดังครับผมก็ตอนนั้นผมอยู่ข้างในผมแกล้งผมหรือเปล่าเพราะผมคือคนสุดท้ายคิดว่าแบบเล่นการแบบ
อ่า นึกว่าล้อเล่นว่าเขาขาหัก
แกล้งขาหักตกใจฮะทุกคนตกใจมากไม่รู้ว่าต้องทำไงคือสุดท้ายก็ตั้งสติแล้วก็โทรหาเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นทุกคนแบบทุกคนรักกันมากกับเหตุการณ์นั้นนะครับ
ร้องไห้เลยไหม
ใช่ร้องไห้เลยร้องไห้เลยแต่
แต่มันไม่ใช่ความผิดบิ๊กไงมันเป็นอุบัติเหตุไงแล้วทำไมถึง่คาใจอ่ะ
ใช มันรู้สึกแย่นิดๆมันไม่รู้ติดอยู่ในใจใช่ครับ
รู้สึกแย่ว่าเป็นว่าเรา
บิ๊กรู้สึกว่าถ้าพี่ดิวไม่ได้มาช่วยบิ๊ก
ใช่ ใช่
ก็จะไม่เป็น
ไม่เจ็บ
หรืออาจนิดๆหน่อยๆเวลาเสี้ยววิถ้าผมไหลลงช้ากว่านั้นหรือแบบถ้ายางมันล้มช้ากว่านั้นก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ใช่ไหม เขารักเธอไงเขาเห็นเป็นน้องเล็กใช่ไหมล่ะ
ใช่ เป็นแบบ รักแต่ไม่ดูหน้าดูหลังไงยางมันเดินเข้ามาทำไมก็ไม่รู้เอาแบบอันนี้หยอกอันนี้หยอก
ซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่
อ่า
เอ้ยแต่ว่าเขาชิดกัน
อ่
เป็น
ใช
า
คู่จิ้นเหรอ
่
ใช
ดิวบิ๊ก
ดิว่บิ๊ก
ก็ไม่เชิงหรอกฮะเป็นแฟนคลับเขาชอบใช่
จริงเหรอมี moment เหรอคะ
เออเขาขึ้นเรือ
พี่ดิวเขาเป็นคนติด skinship เขาเวลาอยู่ใกล้เขาชอบแบบมาแตะมาอยู่
อุ้ย
แบบอย่างนี้เหรอ
อย่างเงี้ยมาพิงมาอะไรมาใช่เวลาอยู่กันถ่ายคลิปก็จะมาพิงพิงแตะแตะจับจับอะไรเงี้ยฮะ
อย่างนี้เหรอ เรือชื่อว่าอะไรคะบิ๊กดิวหรือดิวบิ๊ก
ดิวบิ๊กมั้งฮะ
ดิวบิ๊ก
FC คอมเมนต์มาว่าเรือชื่ออะไร
ประมาณนั้นประมาณนั้น
บิ๊กเคยเป็นแบบว่าชีเสิร์ฟ
อ่า
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะให้แบบลองไปชีเสิร์ฟของจริง
ได้ครับ
และปกติอ่ะชอบดูอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นไหมคะ
ชอบนะครับ
โอ้ทำไมเราต้องแต่งตัวเป็นญี่ปุ่นวะวันเนี้ย
นั่นน่ะสิ
งงปะเราจะเป็น feel เหมือนพูดเรื่องอะไรให้ฟังดูไม่แก่วะ
โดราเอมอน
โอ้โหแก่มากแป๊บนึง
มารุโกะ
โอ้โหแก่ทุกอย่าง
โอ้
เซเลอร์มูน
แต่ละเรื่องที่ยกมาคือแก่มาก เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดประสบการณ์ญี่ปุ่นด้วยกัน
ได้ฮะ
こんにちはありがとうเงี้ยว
เออ
私はพลอยです
คิมูจิ
どうぞよろしく
気持ち
ครับ
お願いします
本当に気持ち
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่เอา ผมขอถ่ายช็อตนี้เก็บไว้ให้ผมคนเดียวได้ไหม
โอเคได้ค่ะ 本当に
เยอะๆเลยฮะเดี๋ยวถ่ายตัดช่วงนี้ให้ผมนะ
โอเค5 4 3お兄ちゃん本当に大好き私は大好き
ไปเราไปเสิร์ฟกันดีกว่า
行こう行こう
อีโก้
行こ
อีโก้
อีกก็
うวิ่งวิ่งแบบนารูโตะ ถึงแล้ว
เฮ้ยอ๋อต้อง
โอ้มาแล้วมาแล้วอย่างนี้แล้วอีกรอบไหม
อย่างนี้เลยเหรออ๋อ ไม่นัดกันก่อนนะเอามา
นัดใหม่ 1 2 3いらっしゃいませถึงแล้ว
หนึ่งสองสาม
ถึงไหนครับเนี่ย
เนี่ยค่ะพามาที่นี่ค่ะพี่บิ๊กเรียนเชิญค่ะ
อ๋อ
เป็นร้านญี่ปุ่นเนาะ
ใช่เห็นพี่บิ๊กแบบว่าเป็นคน introvert เนาะ
อืม
ก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้เจอผู้คนเยอะนี่ค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ย
อุ้ยกำลังจะไปไหนกันคะ
กำลังมาหาน้องๆกันค่ะ เวลาเราทักทายต้องทักทายยังไงคะ
ให้เนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยทำแบบ
อ๋อสวัสดีครับ
ก็ทำงี้ อ๋อ
แล้ว
แล้วทำเอียงยัง
เนี่ย
อย่างเงี้ย
เนียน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 อ๋อเนียน
โดโซ
คืออะไรฮะ
ขนมชนิดหนึ่ง
อ๋อ
ได้ สู้ค่ะนี่เป็นน้องเอามาออกมาต้อนรับโดยเฉพาะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องอะไรเอ่ย โอ้โห
อ๋อ
น้องพูดชื่อน้องน้องจะตอบกลับแบบน่ารักน่ารัก
อ๋อสวัสดีครับอุ๋งอุ๋ง อุ๋ง
เสียงเล็กกว่านี้ด้วย
อ๋อ อ๋อ
งั้นเดี๋ยว ข้างในกันดีกว่าได้ค่ะ
โอเคฮะ
นี่เดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยค่ะ
ได้ครับ
เป็นไงคะ
น่ารักมากฮะเหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่ง
ปกติมาไหมคะ
ปกติไม่มานะครับแต่เคยไปกับโอฮาน่าละครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ใช่
แต่รอบนี้เราคนเดียวไง
ผมรอบนี้มาคนเดียวฮะ
เหมาะกับพี่บิ๊กมาก
แล้วน้องเขาน่ารักจังทำไมเขาเสียงเล็กจังเลยอะ
ทำไม่เป็นใช่ไหม
เออ
เวลาเราเรียกลูกค้าที่ญี่ปุ่นมันจะต้องบิดมีเสียงสอง
โอเค
อืม
ให้บิ๊กกี้ซัง อิราชัยเมเซ เหมือนปะ
สเลนหน่อยไหมเมื่อกี้
อื
เอ
ได้ปะ
มได้ได้
อได้อยู่ได้อยู่ปะกินดีกว่า
พร้อมกันนะ3 2 1เมียวเมียว พอนับถอยหลัง3 2 1ให้พูดว่าจีน่าจังนะคะพร้อมนะ3 2 1
ฮีนา
นี่นะจ๊ะ
จัง
เย้มาแล้วค่ะ
โอ้โหใหญ่
เมนูที่จีน่าจะมาเสิร์ฟนะคะเป็นเมนูใจแอนไอโซที่มีไอติมถึง10 ลูกเลยนะคะชูมือขวาขึ้นมาชูมือขวาขึ้นมาค่ะแล้วก็หมุนหมุนหมุนขอพูดว่าโออิชิคุนาเระพร้อมกันนะคะ
เอ้ายังเหรอ
3 2 1โออิชิคุนาเระ
โอ้ย หน่อย
โมเอโมเอ
มี
คุณท่านคะคุณหนูนะคะตอนนี้ทำการสั่งแล้วบีบินม็อกเทลด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเมย์จะทำการเช็คให้นะคะ ถ้าน้องเมย์พูดภาษาญี่ปุ่นคำไหนใช่คาวาอี้หรือว่ากักโคอี้ก็รบกวนช่วยพูดตามด้วยนะคะ
ทำตามเลยนะคะ
ค่ะทำตามด้วยนะคะ
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมค่ะเจเนาะอาซาซาซาโมเอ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 
พอเอ็ม
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะคาวาอี้
คาวาอิ
คาวาอี้
คาวาอิ
ถูกแล้วใส่หน่อยนะคะใส่หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ใส่หน่อยนะคะ
ใส่เลยนะคะ
ใส่หน่อยนะคะไม่ใส่
ไม่
ไม่ใส่
ใจลอยอยากแกล้งน้อง
ต่อไป
ต่อไป
คือทางย่า เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเนี้ย
ว้า ได้เจ้าบู
ไม่เป็นไร
ได้เจ้าบู
อันนี้เป็นหนึ่งในโชว์หรือเปล่าฮะ
ขยับไหมเพื่อนไหม เนี่ยไม่เป็นไรค่ะได้สมุเดส เมื่อกี้น้องเขาอ้อนไปแล้ว
อืม
อ่ะ
อยากเห็นมินอ้อนบ้าง
ต้องให้พลอยอ้อนก่อน
อ้อนตีนเป็นอย่างเดียวอะ
อุ๊ยอยากรู้ว่าอ้อนตีนยังไงขออนุญาตค่ะพี่บิ๊ก
ฮะ
ครับ
เราจะต้องใกล้ชิดกันนิดหนึ่งเพราะกล้องมันรับไม่ได้จริงๆจริงๆอ๋อไม่ได้ให้ใกล้ชิดเหรอ
ได้ฮะ โอ้ย โอ้ยแต่ก็ใกล้ได้ใกล้ได้ไงครับ
อ่ะใกล้ๆได้โอเค
ระวัง มีกลิ่นเหมือน
ไม่เปรี้ยวฉีดมาแล้ว
โอเคฟอร์มาลีน
ครบตอนนี้คือใสมาก
อ้อนยังไงเหรอปกติแบบเป็นคนอ้อนไม่ค่อยพูดอ่ะจะเป็นแบบอ้อนด้วยท่าทางมากกว่า
อ่ะแล้วท่าทางยังไง
อืม
ขออนุญาตนะคะน้องซีเซีย
เออ
ก็จะเป็นแบบว่า อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ย
คงอยากจะแบบอยากให้ลูบหัว
อ๋อ
ฉันสบสายตาทุกคืน
อืมเหมือนน้องแมวเลย
เหมือนสัตว์เลย
<laughs> น่ารักเหมือนแมวเลย
อย่างนี้
อ๋อแต่เวลาผมเล่นกับแมวผมอุ้มเรื่องนี้เลยนะ
อุ้มไหม
ใช่แล้วยุบพุงใช่
เห
โอ้โห
ฮะใช่
รอ
อย่าเลย
<laughs>
เดี๋ยวเจอสามชั้น
ชอบแมวใช่ไหมคะโอ้ยไม่น่าเชื่อนะว่าแบบจะเป็นทาสแมว
ครับ ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
ตอนนี้มีแมวกี่ตัว
ตอนนี้10 ตัวแล้วครับเพิ่มมาอีกหนึ่งล่าสุด
เยอะมาก
เวลาแมวติดสัตว์อะร้องยังไง
จะร้องเหมือนเด็กร้องไห้อ่ะ
อืม
ร้องยังไง ไม่ใช่
อ๋ออันนี้น่าจะแมวตัวเมีย
ไม่ใช่เวลาแมวติดเสร็จมันร้อง
เหรอ
อันนี้น่าจะแมวตัวผู้
แมวที่บ้านร้องยังไง
เฮ้ยแมวผมไม่ร้องแมวผมเงียบ
อ๋อ
ผมฝึกให้เขาเป็น introvert เป็น introvert
อ๋อเหมือนกันเหมือนเจ้าของ
ใช่ใช่
ตั้งแต่อยู่โอฮาน่ามาเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆอะไรไหมไม่สบายเหรอ
ใช่ฮะน้ำมูกไหลครับผมขอแป๊บนึงได้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอบคุณครับ อุ้ย
สั่ง
อ่า โอเคฮะ
โอเค
แฟนคลับแปลกๆเหรอ ก็เจอแบบตามสถานบันเทิงแล้วกันจะแบบมึนๆมาแล้วแบบกึ่มๆมาแล้วก็เดินเข้ามาถามแบบเฮ้ยพี่ผมอยากวัดกระดูกกับพี่ว่ะอะไรเงี้ย
ฮะวัด
ใช่
กระดูก
กระดูกอย่างนี้เหรอ
วัดกระดูกก็คือแบบใครกระดูกใหญ่กว่ากัน <laughs> ความหมายก็คือแบบอารมณ์มากวนใช่ประมาณนั้นแบบพี่อยากกระดูกหักไหมอะไรประมาณนี้
ความหมายคืออะไร ต่อยเหรอ อ๋อ กระดูกคนละเบอร์
แบบนั้นเลยฮะเข้าใจเขาว่าเขาอาจจะเมาหรือเขาอาจจะแบบดูเราเยอะจนแบบสนิทกับเราไปแล้ว
เออ
อ่า
อะไรอย่างไรก็เลยแบบเข้ามาเล่นด้วยแล้วก็เล่นกับเขาเขาบอกก็มาดิเมื่อไหร่ก็ได้
อุ้ยใจเย็นนะก็
เอ้ย
แต่ผมก็หยอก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 
อ๋อหยอกหยอกกันโกรธไหมเวลามีคนมาพูดเงี้ยเออ
เวลาเจอแบบนี้
ไม่โกรธนะแต่ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
แต่บิ๊กดูใจเย็นมากบิ๊กเคยโกรธใครไหม
เคยสิครับเคยเขาเคยอยู่แล้ว
จริงเหรอ
เคยด่าใครไหม
เวลาใจร้อนเป็นยังไง
ควบคุมตัวเองไม่ได้ครับใช่เวลาใจร้อนหรือเวลาอารมณ์หลุดจะมานึกได้ตอนแบบเหตุการณ์ผ่านไปแล้วใช่แล้วก็มานั่งย้อนว่าทำไมเราทำแบบนั้นแบบตอนนั้นมันขาดสติหมดทุกอย่างเลย
ทำเสร็จไปแล้วเออ ดูน่าจะอารมณ์ร้อนดูน่าจะแบบว่าเป็นคนนิ่งอ่ะเออ
เก็บ
อ่าครับ
แต่ถ้าเกิดว่าหลุดทีก็คงแบบสุดอ่ะลองด่าไอ้มิ้นโชว์หน่อย
อืมตัวหอมจังเลยนะ
เฮ้ย
นะอันนี้ด่าแล้ว
กลิ่นพลอยเป้าไม่ใช่กลิ่นมิ้น
อุ้ยจริงเหรอ อุ้ย ใช่ใช่ใช่
อุ้ยอุ้ยไหนดมดิ ฉีดโบท็อกใต้จักแร้บ้างนะ เราต้องมาดับเย็นด้วยโชว์ต่อจากนี้แหละ
อ่า
ดับเย็น
ดับร้อนดับร้อน เราจะมาไล่มนต์ค่ะ
เมื่อกี้แบบว่าเวทมนต์แรงไปหน่อยมันเลยเลยใช่
อ๋อ
ใช่
เพราะว่าคุณหนูในห้างน่ารักเกิน
ความน่ารักมัน
อ๋อ
อาจจะอยู่กับคนบาปค่ะ
คนเป็นคนดีใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำกันอีกรอบนึงนะคะโออิชิคุนาเด้โอ
โอ้
โอ้ยคุณอาเนี่ย
อิชิคุนาเด้ออมต้องอะไรขึ้น
อ๋อมันต้องอร่อยขึ้น
โอ้จะอะไรกัน
เย้
เดี๋ยวยังไม่จบแค่นี้นะคะเราต้องมีการไล่กันอีกรอบนึงด้วย
อ๋อไล่
โอเค
จะได้อร่อยมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวทำตามน้องเมย์นะคะโอ
เวทด้วย
โอ้ยคุณอา
อิชิคุนาเด้ โอเอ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  อร่อยนะคะ
ขอบคุณครับ
โอเค
ありがとうございます
เอาจริงๆถ้าอย่างเงี้ยเนาะเขาต้องลองทุกโต๊ะอะ
โอ้โหเสียง
ใช่
วันหนึ่งเหนื่อยนะกินน้ำก่อน
ได้ครับ
โมเอโมเอ
โมเอโมเออะไรโมเอโมเอ
แล้วอาหารเขาน่ารักมากแบบหมีห่มผ้า
ใช่ชอบดูหมีไหมคะหมายถึงว่าชอบ
หมีแพนด้า
ชอบครับชอบดูสารคดีอยู่แล้วครับ
ใช่ชอบดูสารคดีโอเค
ใช่ครับไอ National Japanese อะไรสักอย่างนะครับใช่ไหมอ๋อ
ฮะ
Geographic
อ๋
อ๋อ
อ
ตอนนี้เราดับร้อนเรียบร้อยแล้วอยากรู้ว่าบิ๊กกี้อ่ะไม่ดื่มเลิกดื่มไปเลย
ใช่ครับใช่
เหตุผลที่เลิกดื่มคืออะไรคะ
เมาแล้วก็รถล้มครับขับมอเตอร์ไซค์
ขับคนเดียว
ขับคนเดียวครับขับกลับโดยขาดสติครับคิดว่าตัวเองเป็นวาเลนติโน รอสซี่ครับผมเข้าโค้งแบบหูแนบพื้นเลย
เอ้ยแบบเฉียดอย่างเงี้ย
ใช่หูแนบกับถนนเลยฮะโค้งแรกผ่านไปโค้งที่สองเท่านั้นแหละผมเอาหน้าไปแนบเลยรอบเลย
อ๋ออยากสครับหน้า
ใช่ครับก็เลยไปแถบนี้ทั้งแถบเลยครับ
โอ้ย
ก็กลายเป็นมัมมี่อยู่พักหนึ่ง
อ๋อเหรอก็คือเข้าโรงพยาบาลไปเลย
ไม่เข้าครับแค่เข้าคลินิกไม่มีอะไรหักเสียหายแค่ถลอกปอกเปิด
ก็คือเราทาหลอกแล้วเราลุกขึ้นมาขี่ต่อเหรอ
ก็คือโชคดี
ใช่ลุกขึ้นมาแบบเลือดเหมือนซอมบี้ฮะแล้วก็ขับกลับบ้านแล้วก็นั่งไปคลินิกฮะนั่งรถไปคลินิก
ว้าย เออ
แล้วก็เลยจำฝังใจว่าเหตุการณ์นั้นมันเราขาดสติมากๆจริงๆจากการดื่มนั่นแหละครับ
อืม ก็เลยเลิกดื่มเลยเหรอคะ
ก็เลยเลิกดื่มไปเลย
ไม่ใช่คำว่าเลิกนะคำว่าไม่ดื่มหนักเท่านั้น
ลด โอเค
ประคองตัวประคองตัวดีกว่าครับ
พอมิ้นสังเกตแล้วมันเวลาแบบไปเล่นเกมการ์ดอย่างเงี้ยมิ้นจะไม่ค่อยเห็นบิ๊กกี้
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าบิ๊กกี้ก็คือจะมาตอนที่แบบคือก็ไม่ได้อยากดื่ม
ผมเกิดไม่ค่อยทันนะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่หยอกเล่น
จะบอกว่าเพราะว่าไม่ค่อยดื่ม
คนสมาชิกเยอะแล้วครับแล้วก็มีแขกรับเชิญอีกอะไรอีกก็เลยแบบเอาคนที่เขาแข็งๆกินเก่งๆไปจะได้เวลา
ไม่แต่พลอยว่าบีก็น่าจะคอแข็งนะ
ไม่ครับไม่เลย
หรือว่ากลัวตัวเองหลุดอีกก็เลยแบบว่าไม่เริ่มเลยดีกว่า
ใช่ใช่ครับมันเมาแล้วดื้ออ่ะ
อยากเห็นเด็กดื้อจังเลย
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
อุ้ยโดนอะไรหรอ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอุ้ย
โอ้ยพูด อันนี้จัง
เนียนเนียน
อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
โอ้ยชิเด็กกะ
ร้อนไหม
ไม่ครับ
ถามหน่อยเวลาบิ๊กกี้บอกว่าบิ๊กกี้ไม่ค่อยดื่มแต่ว่าพี่ๆในโอฮาน่าเขาจะแบบดื่มน้ำเอเวอเรสต์เก่ง
ใช่ฮะ ใช่ครับ
พี่ๆเขามีนิสัยแปลกๆอะไรตอนดื่มน้ำเอเวอเรสต์ไหมคะหรอ
มีครับมีเยอะเลยฮะ
โอ้โห
เอาคนที่เด็ดที่สุด
เด็ดที่สุดหรอผมคิดว่าน่าเป็นพี่ซาบอนนะครับ
อีกแล้วอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ครับคนนี้เขาน่าจะสุดเวลาอยู่ในวงอยู่ในอะไรอย่างเงี้ย
คือตัวท็อปในการ
ใช่ครับจะเริ่มแรกๆก็จะเริ่มแบบเป็นดีเจก่อนเป็นดีเจเปิดเพลงก่อนเปิดเพลงให้น้องๆสนุกกันเป็นพิธีกรมั่งยืนพูดใส่ไมค์แซวคนนู้นแซวคนนี้
อ่ะเป็นดีเจ
อ่า
สักพักพอหลังจากนั้นเริ่มถอดเสื้อเริ่มถอดกางเกงแล้วแล้วก็เดินเป็นไททันนะ
อย่างนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วเขาเป็นอยู่คนเดียวน่ะ
แล้วก็มีแก๊งๆเด็กๆน้องๆฝึกงานอะไรไปเดินตามเขาเป็นแก๊งไททันครับ
อืม
ส่วนพี่สวรรค์เป็นไททันแล้วเราเป็นอะไรเราเป็นรีวายเหรอ
ผมเป็นช่างภาพฮะผมชอบเก็บภาพเวลาเขาเป็นไททัน
เพื่อนที่ถูกต้องต้องอย่างนี้
ใช่ครับ
เนี่ยเอามาเอามือมารวมกัน
อ่ะ
เอ้ยคืออะไรอะฮะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามมือที่สามไง
อ
เอาเลย
ยังไง
ืม
โอ้เข้าได้แบบฉีกมาก
ครับ
ได้ยินมาว่าเคยคบกับคนหนึ่ง
ครับ
แล้วเราไปจับได้ว่าคนนั้นหรือว่าเราเป็นมือที่สามเขา
อืม
ไม่ใช่
ไม่ได้ใช่ใช่ไหม
เออหรือเราวะ
เออ
เออ
เหมือนก็คบกับผู้หญิงคนนึงสมัยตอนเราแบบเด็กๆวัยรุ่นอยู่อาจจะไม่รู้จักความรักที่แท้จริงอะไรต้องมีเหตุการณ์ให้ต้องแยกกันต้องห่างกันผมต้องไปอยู่อีกต่างจังหวัดแล้วเขาต้องไปเรียนกลับไปเรียนอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ๋ออยู่คนละที่
ใช่ครับใช่ครับแล้วพอเขาไปเรียนเนี่ยเหมือนเขาไปเจอสังคมใหม่เจอคนใหม่ๆอะไรแบบนี้แล้วก็กับเราเนี่ยก็เริ่มห่างกันเรื่อยๆแล้วเหมือนแบบพอมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนึงก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ปกติเหมือนเดิมฮะแต่แบบพอรู้สึกคือมันเริ่มมีช่องว่าง
เรามี sense ไหมเริ่มมี sense ไหม
มีครับเพราะปกติผมเป็นคนไม่เช็คโทรศัพท์
แล้วทำไมวันนั้นอยู่ดีเช็ค
เหมือนเราถ่ายรูปกันแล้วอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็เลยแบบเลื่อนดูรูปในแกลเลอรี่อ่ะ
อ่ะคือเหมือนดูว่ารูปมันเป็นยังไง
ก็เลื่อนไปก็เจอรูปเขากับผู้ชายคนอื่น
อุ้ย
ใกล้ชิดเลยแบบว่าอย่างนี้เลย
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
พี่ชายเขาเปล่า
ไม่ใช่ครับผมเปิดผม
พ่อเขาเปล่า
พ่อเด็กขนาดนั้นหรือเปล่า
หรือน้องชาย
เขาใส่ชุดนักเรียนนะดิเขาใส่ชุดเหมือนกันน่ะ
ไม่แล้วตอนนั้นเรา hurt ไหม
ขึ้นเลยปะปี๊ดเลยปะ
หรือว่าแบบ
นิดนึงนะ
เห็นแล้วตัดใจได้เลยป่ะหรือว่า
แต่ตอนนั้นเหมือนเป็นครั้งแรกที่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำตัวไม่ถูกเฮ้ยมันต้องทำยังไงดีกับเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเราทำยังไงอะ
เราเลือกที่จะคุยกับเขาสุดท้าย
แล้วเขาว่าไง
ก็ตามนั้นแหละฮะตามที่เห็น
เขาบอกว่าฉัน
เขาก็สารภาพ
มีคนอื่น
ใช่เหมือนช่วงเวลาที่เราห่างกันแล้วแต่เขาบอกว่าเป็นรุ่นพี่แต่ผมว่าการถ่ายรูปมันใกล้ชิดกันไปผมเลย
อย่าไปเชื่อเรื่องมือที่สามเนี่ยคนเราอ่ะ
ทุกคนอย่านะอย่าถ่ายรูปเก็บไว้
โอ้โห
ไม่ใช่สิ
อย่าเราเก็บไว้ความทรงจำก็พอเราอย่ามีหลักฐานมัดตัวเรา
อย่าสอนแบบนี้
ไม่ใช่ค่ะคุณเล่น
เขาพูดหยอกๆแต่ไม่เป็นไรนะทุกวันนี้บิ๊กกี้ก็เลยเจอคนที่ใช่ถูกไหม
หยอกหยอกหยอก
ครับ
ปี้ทุกวันนี้เรา happy ใช่ไหมคะเขา
ครับครับ
มี
มาเติมเต็ม
เออเขามาเติมเต็มมา
เรายังไงคะ
ด้วยความที่เราเป็นชอบคนเข้าหาชอบคนใส่ใจเขา energy เยอะเขาชอบชวนทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าสนุกดี
เพราะว่าได้ยินมาว่าคือก่อนหน้านี้บิ๊กกี้ไม่เคยคิดที่อยากจะมีลูกเลยเพราะว่าไม่อยากมีลูกที่เหมือนตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
กลัวเหรอ
กลัวครับกลัวเขาจะเจออะไรแบบเราแล้วเขาจะรับมือยังไงอะไรอย่างเงี้ยกลัวเขาจะแบบตัดสินใจดีกว่าเราไหมหรืออาจจะตัดสินใจแย่กว่าเราไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เป็นห่วงเขาเนาะ ตอนนี้อ่ะ
กับน้องคนนี้ก็คืออยากมีลูกอยากมีลูก
เขาใช้ว่าเปลี่ยนความคิดคนเราเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับก็อาจแบบแบ่งใจมา
อยากเริ่มมีลูก
50-50 ละกันอาจจะแบบอาจจะมีเด็กตัวเล็กๆวิ่งเล่นในบ้านก็คงน่ารักดี
อ่ะ อยากได้ลูกชายหรือลูกผู้หญิงคะ
ผมชอบลูกสาวนะครับ
แล้วลูกสาวว่าเหมือนเป็น
ลูกสาวไอออน
แล้วชอบเด็กผู้หญิงด้วยใช้คำว่าลูกสาวเดี๋ยวมีจริง
daddy girl อันเน่
<laughs> ชอบเด็กผู้หญิงแล้วกันชอบเด็กผู้หญิง
ก็ดูเหมาะที่จะแบบเป็นแบบ daddy girl เนาะ
daddy แบบว่าดูห่วงลูกสาวชัวร์
ดูห่วงลูกสาวอะไรอย่างนี้เนาะ
คือเห็นทุกคนเนี่ยในโอฮาน่าน่ะมีช่องกันหมดแล้วแต่ทำไมบิ๊กยังไม่มีอ่ะ
ครับ ผมคิดว่าเริ่มแรกเลยนะจุดเริ่มต้นมันผมอาจจะไม่ได้เป็นคนกล้าแสดงออกขนาดนั้นเพราะเริ่มแรกผมเริ่มจากการเป็นตากล้องอยู่เบื้องหลังใช่ครับแล้วค่อยๆโดนดึงเข้ามาจนมันเริ่มปรับตัวได้แต่ถ้าถามว่าความชอบลึกๆจริงๆก็คงยังเป็นคนขี้อายอยู่แล้วคิดว่าตัวเองพูดไม่เก่งแล้วก็แบบไม่รู้ดิผม
หลัง behind the scene ค่ะ เขินนั่นแหละ
ไม่มั่นใจผมไม่มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้ไหมแล้วก็อะไรแบบเนี้ย
มินแนะนำนะเปิด dance tutorial เลยเปิดสอนเต้นเลย
เฮ้ยจริงเหรอ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
เออนั่นแหละ
วันนี้วิกกี้จะมาสอนเพลงอานาบัตอานาบัตอานาบัตโยอานาบัตเร็ว
แต่แผนก็มีมาตลอดแหละครับว่าอยากจะทำนะแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปในทางไหนดี
ถ้าบิ๊กกี้ทำเดี๋ยวมินจะซับเป็นคนแรกเลยเอ้ยไม่คนที่สองก็ได้เดี๋ยวเราให้อีกคนเป็นคนที่หนึ่ง
โอ้ยจริงเหรอครับขอบคุณครับ <laughs> นี่ไงคนนี้คนแรก
ไม่
เออ
โอ๊ย สาร
ชาคนแรก
ถ้าทุกวันนี้ไม่ได้เป็นโอฮาน่าคิดว่าทุกวันนี้บิ๊กกี้จะทำอะไรคะ
stream เกมมั้งครับ
อ๋อเหรอเล่นเกม
น่าจะผมชอบเล่นเกมแล้วก็แปะเลขบัญชี
เล่นเกม
แต่อะไรนะ
แต่อะไรนะ
เลขบัญชีเลขบัญชี
อ๋อบัญชี donate
donate donate donate แบบนั้น
มัน อะไรนะทวิต
น่าจะ feel นั้นครับ
จะให้ donate ยังไงดีคะ
donate ยังไงอะครับก็
ค่ะ
QR code คือ
ขึ้น QR เลยเหรอ
ไม่ใช่
แล้ว QR code เรานะไม่ใช่ของบิ๊ก
ใช่ครับปักหมุด
ของเรา
channel ฮะ donate กันมา Super Thanks ไง
มา
Super Thanks
Super Thanks อยาก Super Thanks ถ้า
คอมเมนต์
Super Thanks ปุ๊บเดี๋ยวบิ๊กกี้จะทำท่าเงียนเงียนโมเอะโมเอะ
ยู โอเคประมาณนั้นครับ
ฝากบิ๊กกี้ฝากผลงานแล้วก็ช่องติดตามหน่อยค่ะ
ครับก็ฝาก Ohana Clip ครับแล้วก็ช่องทางติดตามของโอฮาน่าทุกอย่างเลยครับผมก็จะโผล่หน้าอยู่แถวโอฮาน่านั่นแหละครับส่วนตัวตอนนี้ยังมีแผนแต่ว่ายังไม่ได้เปิดออกมาเต็มตัวใช่ครับ
แต่มี TikTok
รอ
ก็ไปติดตามใน
TikTok
TikTok ใน IG ส่วนตัวก็ได้ครับ
ขอบคุณพี่บิ๊กนะคะแล้วก็ฝากร้านด้วยเพราะว่าอาหารแบบว่าน่ารักมาก
ครับผม
cute มากแล้วก็แบบประสบการณ์ใหม่ๆประสบการณ์โมเอโมเอได้ที่ร้านเมดรีมินนะคะอยู่ที่มาบุญครองชั้น7มี2สาขาค่ะตอนนี้มีที่มาบุญครองแล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
อุ้ยใกล้บิ๊กกี้เลย
ใช่ ใช่ผมเคยไปที่ฟิวเจอร์มาแล้วด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวให้พี่บิ๊กไปเลือกกันนะคะว่าจะเลือกใครโมเอะโมเอะฟีลแฟนได้ป่ะ
โมเอโมเอ โมเอโมเอ
โอเนกาชิมัส นั่นแหละค่ะแล้ววิธีเลือกฟีลแฟนวันนี้นะคะก็คือคนที่พี่บิ๊กจะเลือกนะคะก็พี่บิ๊กจะต้องชวนไปเต้นด้วยเหมือนเราเต้นใน TikTok ด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็คือมาสะกิดสะกิดว่าแบบว่าเอโต
ได้ครับได้
ภาษาไทยก็ได้ภาษาไทย
เอโต น้องครับเดี๋ยวเรามาเต้นด้วยกันเดสกะ
ผมจะเลือกแล้วนะฮะ ก่อนเลือกนะครับผมขอ record กล้องหนึ่งที
ไม่
ปั๊บเอาละฮะแล้วคนที่ผมจะเลือกก็คือ
ก็จะเป็นแบบว่า อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย
คงอยากจะแบบอยากให้ลูบหัว
อ๋อ
ไม่สบายเหรอ
ใช่ฮะน้ำมูกไหลครับผมขอแบบนึงได้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สั่ง
พี่พลอยครับ
เธออยากจะสักยอง
เฮ็ดหยังบ่ถือเจ็บอยู่ลึกๆเกือบใจขาดตาย
เธอเต้นอยู่ในฟลอร์ซ้ายขวาซ้าย เธอเล่นอยู่ในนู่น ขวาซ้ายขวาหันหลังเป็นโลมาตึ้งตึ้งตึ้งเห็นไหมเป็นตามที่พี่อู๊ดเอาจริงด้วย
จริงเหรอพี่อู๊ดถูกเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
พี่อู๊ดบอกว่า
จริงเหรอ
ยังไงบิ๊กกี้ก็เลือกพลอย
ส่วนไอ้บิ๊กเนี่ยผมเดาได้เลยคนนี้
นะ
ใช่ไอ้บิ๊กอะ
เดี๋ยวมาลุ้น
พอไอ้บิ๊กมันชอบสาวคมๆใต้
เฮ้ยวันนั้นจะกรีดอะไรเนอร์มาเลย จะกรีดให้ถึงหูเลย
ๆ
ทำไมเพราะอะไร
เอาจริงๆเลยว่าถ้าผมเลือกมาจากบ้านผมเลือกพี่มินนะ
เน่นไหม
ใช่ไหมจริงๆถ้าเลือกจากแบบ first impression ผมเลือกพี่มินนะแต่ถ้าพอมาอยู่ด้วยแล้วพี่พลอยน่ารัก
ดีดเกินไปเลยงั้นขอ moment พี่บิ๊กพี่พลอยหน่อยนะคะอ้อนพี่บิ๊กให้ดูหน่อย
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย
เออ
ไม่เป็นไรค่ะ ถึงเราจะแพ้แต่ก็ไม่ซีเรียสค่ะ <coughs> เพราะว่า I don't care
I don't care
ไปก่อนนะคะ ฝาก subscribe ช่องปักหมุด Channel แล้วก็ติดตามฟีลแฟนได้ป่ะด้วยนะคะ คนที่แพ้ก็ต้องไม่เต้น แต่คนที่ชนะก็ต้องเต้น 4 ชั่วโมง บ๊ายบาย
นานเลยปะ
เปิดเพลงไหม
มาเต้นด้วยกัน
เออเต้นด้วยกันนี่
เร็ว
ง้อ ง้อก่อน
เออมา
ง้อ
มึงจะมาไม่มา
ง้อ
เออไม่มาไม่ต้องมาไป
ง้อหน่อยดิ
มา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 เต้นด้วยกันเต้นด้วยกันครับเชิญครับ
ถือว่าใจง่ายนะ
เฮ้ยนะน้องผม
ไหน ฉันมีแล้วฟีลแฟนของฉัน
นี่ไงเต้นดิเต้นดิ TikTok อะเต้นดิ
ไปตึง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  มาเอมาเอคักก็อี
นี่นะเอาจริงๆปะถ้าไอ้มิ้นเป็นคนชงน้ำอะหกตั้งแต่มือไม่หมดแล้วอะ
แล้ว
เพราะว่ามึงทำหกทุกอย่าง